สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องคนข้างเขื่อนของไต๋ต๋องนะครับ แพตกปลาพูดแล้ว คลิปนี้ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ หรือกูรูผู้รู้เรื่อง ชิงหลิวสปิวนะครับ จึงไม่ได้มาสอนให้ใครทำตาม นะครับไม่ได้ เน้นว่าตัวเองเป็นคนตกปลาด้านนี้เก่งนะครับ เนื่องจากว่าการตกปลาสายสั้นแบบชิงหลิวหรือสปิว มันเป็นศาสตร์ค่อนข้างที่ศาสตร์ชั้นสูงที่ละเอียดอ่อนมากๆของการตกปลานะครับ ต้องคนที่ต้องชำนาญต้องเข้าใจเท่านั้นถึงจะรู้ว่ามันเป็นศาสตร์ที่ละเอียดอ่อนมาก อันนี้มันทำให้หลายๆคนบางคนนะครับหลายคนหรือบางคนเห็นว่ามันยากเกินไปเลยไม่เรียนรู้บางคนก็ไม่ตกไปเลยนะครับ ไต๋ต๋องจึงเอาประสบการณ์การตกปลาแบบชิงหลิวหรือสปิวแบบง่ายๆมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นการตกแบบที่อาจจะไม่ต้องถึงขนาด ใช้ศาสตร์การตั้งทุ่นการอะไรมากมายนะครับให้ตกแบบง่ายๆ ตกไม่เป็นแต่ได้ปลานะครับ เรื่องนี้ คลิปนี้จะเอามาเล่าสู่กันฟังเผื่อว่าใครอยากจะเอาไปทำตามก็ไม่น่าจะ เสียหายอะไรนะครับ ใครจะเอาไปเลียนแบบสำหรับมือใหม่ๆก็ดีนะครับลองดูครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับสปิวชิงหลิว สไตล์ไต๋ต๋อง ก็ขอให้มีทุ่นสักตัวหนึ่ง ทุ่นยาวๆแบบนี้นะครับ ที่สามารถ ลงไปในน้ำแล้วให้เห็นหางทุ่น แล้วก็มีเบ็ดสักซองหนึ่ง ใช้ stopper 2ตัวล็อกทุ่นนะครับ2ตัวล็อกทุ่น2ตัวล็อกเบ็ด คือ ตัวเบ็ดตัวสำคัญที่ตัวเบ็ดนะครับว่าจะมีตัว ผูกไว้สำหรับเป็นตัวอ่อย ถ้าเป็นสปิวนะครับตัวนี้จะเป็นตัวถ่วงน้ำหนัก เพื่อที่จะให้เหวี่ยง ตัวเบ็ดออกแล้วก็สามารถที่จะเป็นตัวอ่อยไปด้วยเป็นตัวล่อให้ปลาเข้ามากินเบ็ดนะครับตัวเบ็ดนี้อาจจะเป็นปั้น ไฮเกรดหรือจะเป็นลำเป็นอะไรก็ได้ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นลำนะครับ ตัว stopper 2ตัวล็อกตัวทุ่นไว้ตรงนี้เพื่อที่จะได้ปรับระดับเหยื่อบางทีเราอาจจะตก ให้เหยื่อนอนพื้นบ้างหรืออาจจะตกให้ลอยลงมาให้ลอยอยู่ไม่ให้ไม่ถึงพื้นดินนะครับเป็นสไตล์ง่ายๆที่สามารถปรับระดับเหยื่อได้นะครับ ตัวทุ่นก็แค่โผล่พ้นน้ำไปให้เห็นหางเวลาปลากินก็จะได้มองเห็นง่ายๆ คือเวลาปลาดึงเบ็ดปั๊บมัน จะดึงที่ทุ่นได้เร็วนะครับสไตล์ที่ผมทำตัวเหยื่อก็จะไปยึดไว้ที่พื้น นะครับ เอาลองดูที่แพตกปลาพูดแล้วครับเดี๋ยวจะทดลองให้ดูสปิวสายป่านะครับตกปลาง่ายๆคนตกไม่เป็นก็ได้ปลาครับถ้าเรียนรู้ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิก ตกปลาสมาชิกผู้ที่ติดตามช่องคนข้างเขื่อนกับไต๋ต๋องนะครับแปลตกปลาพูดแล้ว วันนี้จะพามาตกสปิวสายป่า สปิวสูตรไต๋ต๋องนะครับ สปิวผูกแบบเดียวกับชิงหลิวนะครับ ที่เคยเล่าให้ฟังสปิวสายป่า เที่ยวนี้จะเล่นเหยื่อสดนะครับไส้เดือน สำหรับมือใหม่ก็เล่นได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นวิธีการตกแบบง่ายๆ ทุ่นไม่ต้องชั่งไม่ต้องอะไรแค่วัดระดับโยนลงไปในน้ำแล้วให้เห็นหางทุ่น ใช้ stopper 4ตัวนะครับ ตามสไตล์ไต๋ต๋องคือตัวเบ็ดที่จะเลื่อนได้ปรับระดับได้ ตัวนี้เป็นตัวอ่อยเป็นตัวล่อ แล้วก็เป็นตัวน้ำหนักสำหรับให้โยนสปิวให้เหยื่อโยนได้ไกลๆนะครับ วันนี้ไม่เล่นสปิวเพราะว่า น้ำมันตื้นน้ำมันลงมากก็เลยต้องโยนไกลหน่อยต้องใช้สปิวแทนนะครับ อันนี้เล่นเหยื่อนอนพื้น สไตล์ไต๋ต๋องนะครับ บอกไว้ก่อนไม่ใช่ผู้รู้ผู้ชำนาญในด้านการตกชิงหลิวนะครับ แต่มีวิธีการตกแบบง่ายๆให้ได้ตัวให้ได้ปลา ตกสไตล์ไต๋ต๋องครับสปิวสายป่าตกปลาง่ายๆตกสนุก ตกยังไงให้ได้ตัว ลองดูครับ ลงไปก็เล่นเลย ตอกตึ๊บๆแล้ว โอ้ยอยู่แล้วครับ เอาแล้วครับ มาอีกตัว สปิวสายป่าตกปลาง่ายๆ กับไต๋ต๋องครับ เอาแล้วครับ ครับนี่แหละครับ ปลาสวยตัวสวย อันนี้ ลองดูอีกทีครับผม วิธีผูกเบ็ด สปิวสายป่าสไตล์ไต๋ต๋องนะครับ ตั้งทุ่นไม่เป็นไม้ตายไม่รู้ balance ไม่รู้จัก รู้แต่ว่าทำยังไงให้ได้ปลา อันนี้เป็นตัวเกาะเหยื่อนะครับสำหรับถ่วงหรือเป็นตัวล่อไปด้วยแล้วเวลาโยนสปิวโยนไกลๆมันจะโยนไม่ไปครับปั้นตัวนี้เป็นน้ำหนักเป็นตัวถ่วงด้วยเป็นตัว น้ำหนักให้น้ำหนักด้วยครับจะโยนไป อันนี้เล่นเหยื่อนอนพื้นนะครับไส้เดือน ลองดูนะครับปลาอะไรจะกิน สปิวสายป่าครับผม ลองดูนะครับ รู้สึกน้ำจะตื้นตรงนี้ ค่อนข้างตื้น ลงไปกระดึงดึบๆแล้ว กำลังกินครับกำลังเล่น สปิวสายป่า สูตรง่ายๆมือใหม่ก็เล่นเป็นมือใหม่ก็ตกได้นะครับ ตกไม่เป็นมาผูกเบ็ดเป็นเอาละครับอยู่แล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ ทำไม่เป็นก็ตกได้นะครับ ตกง่ายๆสไตล์ไต๋ต๋องทำง่ายๆเอาละครับมาอีกตัว สปิวสายป่า ตกปลาธรรมชาติตกไม่เป็นก็ได้ปลาตกง่ายๆทำง่ายๆครับ ขอให้มีอุปกรณ์ มีทุ่น แล้วก็มีเบ็ดเบอร์เล็กๆครับ ไส้เดือนเป็นเหยื่อแล้วก็มีลำปั้นให้เหนียวตัวถ่วงครับ ไม่ต้องตั้งทุ่นตั้งอะไรมากมายขอให้ตัวเหยื่อลงไปถึงพื้นแล้วมองเห็นหางทุ่นก็ใช้ได้แล้วครับตกง่ายๆทำง่ายๆนะครับ ลองดูครับ วิธีการผูกเบ็ดเคยบอกไปแล้วครับใน ตกทิ้งหลิวสายป่า ผูกแบบเดียวกันครับแต่ตอนนี้ใช้สปิว เพราะต้องโยนไกล ตัวล่อตัวอ่อยเป็นตัวน้ำหนักทำให้เหยื่อโยนได้ไกลนะครับ ไปแล้วไปแล้ว นี่ไม่ทัน อยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าวมาแล้วครับสายป่า ตกปลาสายป่าตกสนุกสนุกให้มีความสุขตกให้ได้ตัว ทำง่ายๆครับคนไม่เป็นก็เล่นได้ เอาอีกที สปิวสายป่าภาษาไต๋ต๋อง ตกไม่เป็นก็ได้ปลา เล่นสนุกตกสนุกครับทำง่ายๆตกง่ายๆสไตล์ไต๋ต๋อง ไม่ต้องอ่านไม่ต้องชั่งทุ่นไม่ต้องวัด อะไรมากมายมือใหม่นะครับเล่นได้ เอาลองดูครับ ตอกเบาๆครับเล่นเบาๆเอาขยับแล้ว ยังไม่อยู่ สับเลยครับโอ้โหตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ดึงแรงมากเอาแล้วครับ โอ้โหสู้แรงจริง มาแล้วครับสไตล์ไต๋ต๋องตกปลาป่า ตัวสวยครับตัวสวย นี่ครับ ตกไม่เป็นก็ได้ปลาครับผมมือใหม่ตกง่ายๆทำง่ายๆสไตล์ไต๋ต๋องนะครับตกปลาป่า ตกสนุกสนุก มีความสุขกับการตกปลาตกไม่เป็นก็เล่นได้ ลงไปก็ตอกแล้วครับตึบตึบ สไตล์ไต๋ต๋องทำง่ายครับ ไม่ต้องชั่งทุ่น balance ไม่รู้จัก ไม้ตาย ก็ไม่เป็น อึบเล่นแล้วครับ รู้สึกจะตัวเล็ก ถ้าตัวใหญ่ติดไปแล้ว เอ้าสับไม่ทัน ขออีกทีขออีกที ต่ออีกที ยังเล่นอยู่ครับยังเล่นอยู่ อยู่ไม่เอ่ยอยู่ครับไม่เล็กครับตัวนี้ใหญ่อยู่เอาละครับ รอตั้งนาน มาแล้วสปิวสายป่าตกปลาสไตล์ไต๋ต๋องตกไม่เป็นก็เล่นได้นะครับทำง่ายๆ ทุ่น ไม่ต้องมีช่างทุ่นไม่ต้อง balance มีตัวล่อกับเหยื่อ ใช้ได้เลย